วันนี้ท่านรัฐมนตรีเป็นกันเองมากนะคะ แฟน FC แฟนคลับขอเซลฟี่ท่านก็เซลฟี่ทุกคนเลยนะคะ ทุกคนรักแล้วก็แบบว่า เอ่อดีใจที่ท่านได้มาให้กำลังใจในวันนี้นะคะ ท่านน่ารักมาก อยู่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะอำเภอกุชินารายณ์ค่ะ วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญนะคะ ค่ะ นายกไข่มุกค่ะ นายกอบจค่ะค่ะ
มาตัดไหมอ๋อหนูเป็นอะไรลูก หนูหัวแตกตรงไหนคะ อ๋อซ่อนแผลละอืมเจ็บไหม ไม่เจ็บนะลูกอยู่ชั้นไหนแล้วคะปสาม ต่อไปอย่าสนนะลูกนะ มาตรวจเหรอน้องดูแล อ๋อเป็นไข้อืม อืมครับ เอาลูกสาวนอนนี่อืม
ประมาณเก้าร้อยคน
เป็นพันเนาะเออโอเคอยู่เก่งมาก มาตรวจด้วยตนเองหรือว่ามาส่งคนไข้ มาตรวจนะตรวจเสร็จยัง
ยังครับ
กำลังรอตรวจอยู่
ลอย
ลอย ขามันอ่อนแรงอืม เออเออ เออเออเออแล้วตายกขายกดูดิยกดิ อ๋ออ๋อโอ้ยเตะสนจอเลยนะเออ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  อ่ะเดี๋ยวหมอตรวจเนาะ ครับ